อัดยังไม่อัดเลยยังไม่อัด เออใช่ ก็สวัสดีผู้ชมครับนี่ผมเอนะ
อัดอ้อยนายแล้ว เราไม่อัดอะเรา ถ่ายแล้วก็เอาไปตัดอะเออ
ใช่จะถ่ายแล้วไปตัดบอกไม้ทำอะไรบ้างไอ้บอกมาบอกมา
มันบอกไม่ได้ค่อยไปบอกตอนเริ่มเกมอะ
อ๋อ คิคิคิไป
ติดตัวดีๆก่อนจะดี
นายเล่นเอ่อก็ได้ก็ได้ก็ได้
แล้วนายอัดยัง
ยังยังไม่ได้อัด
นายอัดก่อน
ทุกครั้งที่เราอัดเราจะแบบสวัสดีอะไรก่อนเลย อะไรนี่
เออนายไปเลยกูรอได้เร็วแบตเหลือสาม
เรื่องสาว โอ้เจริญ เออเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเออแม่กดเล่นเลย
ดีๆอัดด้วยอัดด้วย
อ่ากดอ่านแล้วสวัสดีครับวันนี้ผมใหญ่นะ เนี่ยอ่านแล้วอ่านแล้วเอออ่านแล้วอ่านแล้ว
โบมันอัดจริงหรือเปล่ามัน ทำไมมึงไม่แนะนำคลิปสวัสดงสวัสดี
เออก็แค่สวัสดีอ่ะ จะให้บอกถึงที่อยู่หรือไงอ่ะ
เออกด
โอ้ยจะบ้าตาย
โอ้ย
ใจบอกที่อยู่หรือไงวะ อะไรหรอ ก็บอกไปแล้วไงว่าเองปกติเล่นชาคนชิวเชีย
ที่เล่นแบบแบบนี้
ฉันจะเอาคลิปนี้ลงในช็อต หยอกหยอก
เฮ้ยเอา skill ผิด
โอ้ยจอรอรอเจริญนะ เจริญพรโยม
รู้เลยที่ผ่านเมื่อกี้
โอ้ยวุ่นวาย วุ่นวายมากเอาจริง โอ้โหโคตรวุ่นวายเลย
ยืนแอคหน้าศพ
ศพใครไม่ใช่ศพฉันด้วยไง
กินอะไรบางอย่าง แจ็คยังเลย นั้น
มาเรียนเล่นหมาป่าฉันต้องใช้ปุ่มนี้
เออรัดคิวอ่ะรัดคิว นายรัดคิวเรา damage ก็รู้
Damage ก็รู้ damage ก็รู้
แล้วนายอัดจริงไหม
อ่ะจริงแล้ว
อยากออก อยากออกช่องนายอะนายอัดจริงไหม
เอออ่ะจริงแล้วอ่ะจริงแล้วเออ
อยาก อยากออกช่องไก่ๆอ่ะนายอัดยัง
เออแล้ว เดี๋ยวเราก็อยู่กับเองอ่ะเองคือตามนิดเดียว แค่นี้สองคน เดี๋ยวข้าวเลยเปียก ข้าวมันดีสิ
ไม่ เราไม่ได้ ทำไว้วอมา เออนายรัดคิวเราอ่ะตัวนี้นาย
ไม่ได้ร้อนก็ได้ตายไปแล้วอ่ะ
ไม่ทำไมนายไม่ตายอ่ะ นาย
ไม่รู
อัดไม่ติด้ไม่กัดอ่ะ อีกแล้วอะไรวะ
เย้ ทุกอย่างเท่าเทียมแล้วเท่าเทียมกันหมดแล้ว
นาย นายเป๊ะเลยนายเป๊ะเลยนายดูเป๊ะเลย เป๊ะเลยเก้าเก้าเก้า
อะไร โอ้ยเองอะ damage เก้าเก้า ดูสิดิอะไรเนี่ยเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง ตัวระเบิดว่ากู โอ้โหดีนะภาคไหนหูเราใจอะ โอ้โหนี่มันดักฆ่ากันชัดเจน สองหนึ่งน้อยจะไหวไหม โอเค ว้า
มันรู้
ว้า ว้า
อะไรของคุณอ่ะ
ถ้าเพื่อนมันตายมันจะไม่ซ้ำศพเพื่อนตัวเองเหรอนั่นอะ
คุณคุณเล่นอะไรของคุณอ่ะ คุณเล่นอะไร
อะไร
อ่ะ
อะไรครับอ้ายผมจะไม่ใส่หน้าปกช่อง ไม่หน้าปกช่องหน้าปกคลิป เนี่ย ท่านผู้ชมอาจจะแสบหูหน่อยนะทนทนเถอะ
โอ้
เพื่อสิ่งที่น่าเบื่อ
เหี้ยแม่งไม่ใช่เหรอ
อืมบ่นใหญ่นะครับบ่นใหญ่ครับ
ที่เรานะ
เออเลือกบนเลือกบนเลือกบนก่อนเลือกบนก่อน
นาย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 อัดจริงไหม
อัดจริง อัดได้ห้านาทีแล้ว
ไม่จริง ไม่จริง
อัดได้ห้านาทีสามสิบหก อัดตั้งแต่ตอนอยู่ล็อบบี้อ่ะ ตอนนี้ห้านาทีแล้ว
ยิงไม่โดนแล้วดูมันยิงหัวกูได้ไงกูวะโดนโดนโดน
มัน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 เป็นสายไฮไลท์ไงมันคือสายไฮไลท์ใช่ ทีนี้ดี
เรื่องอะไรอ่ะตอนนี้มัน ถ้าถ้าต
มันก็สายไฮไลท์แบบนั้น
นายอ่ะเรากำลังวิ่งไปเลยอ่ะ
เหนื่อยใจวะ
โอ้นายมันคิวเราชัดๆเนี่ย
ช่างมันเลย ไม่เคยทันสักครั้ง
นายต่อยเราหน่อย
อะไรอะเพิ่งตื่นตอนสองทุ่ม อะไร
นายส่งกบอยู่อ่ะ
อะไรนะ
เมื่อกี้นายส่งกบ
เราเราเลิกกันแล้วจ้า เลิกกันแล้ว ยอกอ่ะได้เจ็ดนาทีแล้วแหละ
โอ้ไม่แต่โตก็เหมือนอยู่นี่ นายรักคิวเราอ่ะดูไป
อืมเออเอา
นายนายรักทั้งตัวผู้หญิงเรานายรักผู้หญิงเราเรายิงตัวผู้หญิงอย่างเจ็บเลยสองนัด
งั้นเองก็เชิญเล่นคนเดียวเลยไปโซโล่เลยไปนะ แดงเจ็ด
อะไร มันอย่างเจ็บเลยอ่ะ
เปียเองดูคลิปล่าสุดด้วยนะ Free Fire หมาป่า อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะเองรู้ด้วยนะ
ไม่นายเอาอีกเอาอีก
เองจะเห็นเลยว่าแดงเป๊ะเลยอ่ะแดงเป๊ะเลยอ่ะ
เอา อัดอีกอัดต่ออัดต่อเรื่อยๆจนแบบนาย
ดีใจด้วย
นายนะที่
เมื่อกี้เรายิงหัวไปหนึ่งนัดอะได้ไปหนึ่งร้อยสิบ
นายยิงหัวแต่มันกดออก
ฮะ
มันนัดเดียวปุ๊บมันกดออกเลย เราขอเราขอ เขาทำไมนายไม่ตายให้เขาเขาน่าสงสารจะตายเนี่ย
อะไรหรอ
แม่คนนั้นสงสารจะตายอยู่คนเดียวทำไมนายไม่ตายให้เขาทำไมนายไม่ยืนนิ่ง
เออก็ได้เอ็งไปตายไปเอ็งไปตายคนเดียวไปถ้างั้นก็ไปตายคนเดียวเลย
อยู่นั่นเดียวอยู่น้ำพังทำกังผู้คนนั่งคนนั้นโอ้
อะไรเปีย เปียยะเปียยะอะเปียยะ เขาไปทางนู้นอ่ะ ไปเลยไปเลยไปเลยไปตายให้เขาเลยไปตายให้เขาเลย เดี๋ยวจะรอดัก
อาเอ๋อยู่ไหน เอา
ไหนอยู่ หลับใจหนึ่งนัด
ฉัน
เรียบร้อย
นิสัยไม่ดี
แป้งแล้วก็เรียบร้อย
ไอ้คนนิสัยไม่ดีไอ้คนนิสัยไม่ดี
โอ้โหดูได้สิ โอ้ท่านผู้ชมเนี่ยผมผมอุตส่าห์ช่วยเขาอะเขาเกือบโดนลิงหัวเกือบตายแล้วอ่ะโอ้ ชิโม
นายอัดต่ออัดอีก อัดอีกอัดต่อเรื่อยๆเรื่อยๆจนเมมนายเต็ม นายเต็มเลยจนเมมเมมเต็มเลยอะ
เลิกอัดคลิปดีกว่า คลิปในวันนี้เราขอจบแต่เพียงเท่านี้ See you again goodbye.